สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งนะครับคลิปนี้นะเดี๋ยวต้นจะมาบอกนะครับว่าตั้งแต่ที่ต้นออกกำลังกายมานะครับจากหุ่นแบบนี้นะครับ ไปสู่หุ่นแบบนี้นะครับในปัจจุบันนะครับต้นกินอาหารอย่างไรนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ต่อจิตใจของเราที่มีต่ออาหารเนี่ยส่งผลกับร่างกายนะครับแล้วก็หุ่นของเราอย่างไรนะครับทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวนั่นเองนะครับซึ่งใครที่ต้องการที่จะสร้างหุ่นที่ดีแล้วก็ transformation หุ่นตัวเองแบบต้นเนี่ยรับรองว่าคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสิ่งที่ต้นจะมาพูดไม่ใช่เป็นไกด์นะครับหรือเป็นข้อบังคับที่ทุกคนต้องทำตามครับอันนี้เกิดจากประสบการณ์ของต้นเองนะครับแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องตัวเล็กเล่นกล้ามหรือ TLK เนี่ยได้รู้กันนะครับว่าเริ่มกินคลีนนะครับอย่างไรเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเริ่มได้ยากนะครับแล้วก็มีคำถามเข้ามาใน YouTube หรือว่าตาม IG ของต้นอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะครับดังนั้นต้นเลยตัดสินใจที่จะทำคลิปนี้แล้วก็บอกเล่าประสบการณ์ตั้งแต่ตอนที่ต้นเริ่มเล่นนะครับแล้วก็ออกกำลังกายแรกๆนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าย้อนไปนะครับในสมัยมหาลัยเลยเนี่ยต้นก็เป็นคนที่รูปร่างปกตินั่นแหละแต่โดยส่วนตัวต้นเป็นคนที่ผอมนะก็คือไม่ได้เป็นคนอ้วนนะครับแต่ว่า ท้องล่างหรือว่าพุงเนี่ยก็จะเป็นคนที่เหมือนท้วมนิดๆนะครับที่บริเวณท้องล่างเพราะว่ากินอาหารไม่ค่อยดูแลนะครับแล้วก็กินทุกอย่าง whatever ที่เราต้องการขนมนะครับโอริโอฟันโอทุกอย่างเป็นของโปรดต้นทั้งหมดนะครับแล้วมันก็เลิกได้ยากมากๆนะครับแล้วก็ กินเบียร์นะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับในช่วงมหาลัยเนี่ยอาทิตย์ละแบบ 2-3 ครั้งเลยอะแล้วบางทีทุกวันก็มีนะครับทำให้ตัวเนี่ยมันก็จะดูลงพุงหน่อยๆนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อต่ำกว่าเกณฑ์นะครับอันเนี้ยคนส่วนใหญ่นะครับจะมีกล้ามเนื้อต่ำกว่าเกณฑ์ทั้งหมดถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายและก็สร้างกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับจนมาถึงปี 2018 เนี่ยเป็นปีที่ต้นเนี่ยเริ่มออกกำลังกายนะครับแล้วก็เริ่มที่จะดูแลอาหารของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะครับซึ่งต้นก็จะไปศึกษานะครับว่าอาหารที่เราควรกินเนี่ยมันควรเป็นอาหารประเภทอะไรนะครับซึ่งอาหารหลักๆเนี่ยจะมีด้วยกัน3อย่างด้วยกันนะครับก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับโปรตีนนะครับและก็ไขมันหรือว่า fat นั่นเองนะครับซึ่งสิ่งที่ต้นรู้สึกว่าต้นทำพลาดมาตลอดเลยก่อนที่ต้นจะมา workout หรือว่าต้องการเปลี่ยนแปลงหุ่นตัวเองเนี่ยก็คือต้นเนี่ยเป็นคนที่กินโปรตีนไม่เยอะนะครับซึ่งถ้าเรากินกับข้าวตามร้านตามสั่งนะครับหรือว่ากับข้าวทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่เนื้อสัตว์จะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ทำให้เวลาที่เราต้องการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ Recovery แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อใหญ่ได้ช้านั่นเองนะครับดังนั้นปีแรกๆในปี 2018 เนี่ยต้นถึงจะเริ่มที่จะหันมาทำอาหารเองบ้างแล้วนะครับแม้ว่าเราจะทำไม่เก่งนะครับแต่ก็พยายามนั่นเองนะครับซึ่งก็ทำอาหารที่มันง่ายๆเดี๋ยวต้นจะย้อนภาพใน IG Story หรือว่าโพสต์ต่างๆเมื่อก่อนให้ดูนะครับสมัยปี 2018 นะครับซึ่งอาหารก็จะเป็นหน้าตานะครับประมาณนี้เลยต้นก็เริ่มจากการซื้อเตาแก๊สไฟฟ้าอะไรเงี้ยแหละมาเริ่มทำอาหารนะครับซึ่งใน1อาทิตย์เนี่ยตอนแรกที่ต้นทำอาหารต้นจะทำแบบ meal prep นะครับก็คือต้นเนี่ยจะมาเริ่มทำอาหารใน1วันมี1วันของอาทิตย์ที่ทำอาหารโดยทำอาหารนะแบ่งเป็นสัก3อย่างนะครับ 3-4 ประเภทอาหารและกินมันตลอด7วันนะครับก็คือเหมือนทำทีเดียวเลยอะซึ่งจะมีวันหนึ่งในแบบเป็นวันอาทิตย์แล้วต้นเนี่ยต้องออกไปซื้อกับข้าวแล้วก็มาทำอาหารเตรียม meal prep ทั้ง7ทั้ง21มื้อดิทั้ง21มื้อก็คือ7วันวันละ3มื้อนั่นเองนะครับก็จะเป็นอาหารประเภทที่แบบคลีนหน่อยนะเป็นเนื้อสัตว์เป็นมันนะครับเป็นไก่นะครับไข่อะไรพวกเนี้ยก็จะกินพวกเนี้ยค่อนข้างบ่อยซึ่งมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าการเริ่มการทานอาหารที่คลีนนะครับคลีนมากขึ้นเพราะว่าเราทำเองเราจะรู้ว่าเราต้องใส่แล้วก็ปรุงอาหารอย่างไรไม่ให้มันแย่นะครับจนเกินไปนะครับหรือว่าไม่ให้มันเคร่งเครียดจนเกินไปหลังจากที่ในปี 2018 ทุกคนจะเห็นนะครับเวลาที่ต้น workout เนี่ยตัวก็จะยังไม่ได้ใหญ่มากนะเพราะว่าการสร้างกล้ามเนื้อมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับต้นก็เล่นแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับอาหารก็จะคงประมาณนี้ไว้ตลอดนะครับเน้นไปที่โปรตีนนะครับแล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะครับเป็นหลักนะครับซึ่ง fat หรือว่าไขมันเนี่ยต้นจะไม่ได้กินเข้าไปเยอะนะครับวันหนึ่งจะกินแค่30 กรัมนะครับถึง40 กรัมประมาณนี้ไม่เกินนี้เลยนะครับซึ่งน้ำมันเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะได้มาจากการปรุงอาหารหรือว่าทำอาหารตลอดทั้งวันนะครับอยู่แล้วหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับแนวทางการ diet ในหลายๆแบบนะครับมันมีหลายแบบมากๆทั้งการทำ IF นะครับทั้งการทำคีโตนะครับกินไขมันเป็นหลักนะครับแล้วก็ทั้งการทำแบบ carb cycling นะครับซึ่งมันมีหลายวิธีมากๆแล้วก็วิธีหลาย diet มากๆนะครับซึ่งต้นเนี่ยก็ลองมาค่อนข้างพอสมควรนะครับ IF เนี่ยก็เคยลองนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต้นรู้สึกว่าวิถีชีวิตต้นมันไม่เหมาะกับการ IF นะครับเพราะว่าต้นถ่ายคลิปเยอะแล้วก็ใช้ energy เยอะนะครับทำให้ต้องใช้พลังงานเยอะนะครับดังนั้น IF เนี่ยปัจจุบันต้นจะไม่ได้ทำแล้วนะครับส่วนคีโตนะครับส่วนตัวเนี่ยต้นไม่เคยลองนะไม่เคยลองการ diet แบบนี้เพราะว่าต้นเป็นคนที่ไม่ได้ชอบกินไขมันขนาดนั้นนะดังนั้นมันเราไม่ได้รู้สึกว่าเรา enjoy กับการกิน fat หรือว่าอะไรเงี้ยเยอะนะครับดังนั้นคีโตจะเป็นอีกอันหนึ่งที่ต้นไม่เคยลองสุดท้ายก็มาจบที่การกินปกติก็คือการกินประมาณ4มื้อนะครับ3มื้อหลักแล้วก็อีก1มื้อย่อยนั่นเองนะครับเล็กๆนะครับก็เป็นการ diet ที่ต้นรู้สึกว่ามันพอดีกับต้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าทำมันแบบเนี้ยไปได้นานนั่นเองซึ่งสิ่งที่ต้นจะบอกคืออะไรก็คือการ diet แต่ละอย่างนะครับไม่มี fix ตายตัวไม่มีว่าการ diet แบบไหนนะครับเหมาะกับทุกคนนะครับทุกคนต้องลองการ diet และสังเกตร่างกายตัวเองว่าตอบสนองกับการ diet แบบที่เราลองอยู่เนี่ยมัน work หรือเปล่านะครับถ้า work ก็ทำต่อไปถ้า happy ด้วยยิ่งดีเลยนะครับหรือถ้ามันไม่ work นะครับก็ลองเปลี่ยนการ diet อะไรพวกนี้ดูนะครับว่าร่างกายเราตอบสนองกับมันได้ดีมากขึ้นหรือเปล่าแล้วก็เรารู้สึกว่ามัน happy มากขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่าต้นค่อนข้างกำชับเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีการตอบสนองต่ออาหารที่ไม่เหมือนกันนะครับบางคนไวต่อคาร์โบไฮเดรตบางคนไวต่อ fat นะครับไวต่อคาร์โบไฮเดรตไวต่อ fat คืออะไรคือบางคนเนี่ยกิน carb หรือว่ากินข้าวเนี่ยเยอะเพียงไม่กี่วันเนี่ยน้ำหนักก็ขึ้นไวแล้วหรือว่าท้องเนี่ยบวมง่ายนะครับซึ่งแต่ละคนจะไม่เท่ากันเลยส่วนตัวต้นเองเนี่ยก็เป็นคนที่ไวต่อคาร์โบไฮเดรตเหมือนกันเวลากินก็รู้สึกว่าตัวมันจะบวมบวมเยอะเหมือนกันหลายคนอาจจะสงสัยกันนะครับว่าทำไมต้นกินคาร์โบไฮเดรตน้อยจังนะเพราะว่าต้นรู้สึกว่าร่างกายของต้นเนี่ยเหมาะนะครับกับการ diet แบบนี้นั่นเองซึ่งถ้าใครที่สงสัยนะครับว่าเราควรกินแคลอรี่แต่ละวันเท่าไหร่ทุกคนสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ไปดูพวกค่า TDEE ของตัวเองก็ได้นะครับแต่ถ้าทุกคนนะครับที่สนใจที่จะรีด fat แล้วก็ lean ไขมันนะครับแล้วก็เล่นสาย calisthenic หรือว่าอะไรเงี้ยสามารถที่จะเลียนแบบการ diet ของต้นได้ซึ่งการ diet ของต้นจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะครับก็คือต้นเนี่ยจะเอาน้ำหนักตัวเองขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็กินเป็นสัดส่วนอาหารแบบโปรตีน 35% นะครับ carb 55% นะครับแล้วก็ fat เนี่ยประมาณ 10% นะครับหรือบางวัน 15% นะครับไม่ fix ตายตัวขนาดนั้นแต่ว่าจะอยู่ range ประมาณนี้นะครับวิธีคิดก็คือต้นเนี่ยจะเอาน้ำหนักตัวของต้นเนี่ยขึ้นเป็นหลักนะครับสมมุติต้นหนัก70กิโลกรัมนะครับต้นก็จะกินโปรตีนนะครับที่ควรนะครับในการสร้างกล้ามเนื้อก็คือ2เท่าของน้ำหนักตัวนั่นเองนะครับดังนั้นคิดออกมาเนี่ยมันจะได้โปรตีนอยู่ที่140กรัมนะครับแล้วก็เราเอาไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับกับคาร์โบไฮเดรตที่เป็น 55% เนี่ยเราจะได้ carb อยู่ที่ราวๆ200กรัมนะครับถึง220นะครับ range ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไขมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆ30นะครับ30-40 กรัมนะครับต้นจะกินประมาณนี้แล้วก็ไม่ค่อยเกินนี้เท่าไหร่นะครับบางวันที่ไม่ work out เลยก็จะกินน้อยลงมานะครับอาจจะลด carb ลงสักหน่อยหรือว่าอะไรงี้แล้วแต่เราสะดวกนะครับถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ออกกำลังกายเลยอะไรงี้สามารถใช้ carb cycling นะครับเป็นวิธีการตัด carb เพื่อให้ร่างกายเอาไขมันออกมาใช้มากขึ้นก็ใช้ได้ดีนะครับเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับการเลือกอาหารนะครับก็ลองเอาน้ำหนักตัวเองแล้วก็ไปคูณกันดูนะครับแล้วก็ลองเทียบสารอาหารดูนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวต้นจะทำให้ดูว่าใน one day เนี่ยนะครับ1วันเนี่ยต้นกินอะไรบ้างนะครับเป็น diet การ diet ของปัจจุบันเลยนะที่อยู่คอนโดว่าต้นเนี่ยทำอาหารกินประมาณไหนนั่นเองนะครับก็หวังว่าจะเป็นไอเดียสำหรับใครที่ต้องการหันมาเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับแล้วก็เริ่มกินคลีนนั่นเองนะครับ
สำหรับมื้อเช้านะครับต้นจะชงนะครับเป็นเวย์กับกล้วยนะครับซึ่งอันนี้เป็นสูตรที่ต้นกินบ่อยนะครับก็คือกล้วยหอมนะครับ1ลูกนะครับน้ำเปล่าประมาณ 400-500 มิลลิลิตรนะครับและก็ ใส่ด้วย brown rice นะครับของ MyProtein นั่นเองนะครับก็จะเป็นโปรตีนจากข้าวนะครับแล้วก็ โกโก้นะผงโกโก้1ช้อนครึ่งนะครับแล้วก็ปั่นรวมกันเลยนะครับอันนี้เป็นสูตรที่ต้นทำบ่อยมากและอร่อยมากๆนะครับ เราก็จะได้เวย์ช็อกโกแลตสมูทตี้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งต้นทำบ่อยมากนะครับถ้าทุกคนดูต้นจะเทน้ำพอดีแก้วเลยนะครับนี่โชว์เซียนหน่อยนะครับขิงทำไม หลังจากนั้นก็ body check กันหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นร่างตอนที่เพิ่งกินเวย์เสร็จไปนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ออกกำลังกายน้อยลงนะครับ เพราะว่าทำงานค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว แต่ว่าทรงก็ยังอยู่นะครับ โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับต้นจะไม่ได้ work out ของตัวเองนะครับ วันนี้ต้นมา train นะครับไอ้จิ้นนะครับ เป็นตากล้องของต้นนั่นเอง ถ้าดูจากรองเท้านะครับ <laughs> จะเห็นว่ามาแบบชิลมากๆนะครับ เสร็จแล้วก็มีการปรับฟอร์มนะครับ การแก้การ push up กันนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับมื้อเที่ยงนะครับต้นกินเป็นข้าวกะเพรานะครับแล้วก็เครื่องหมูแดงนั่นเอง อันนี้สุดวิสัยนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแล้วก็มีอะไรก็กินไปนะครับ แล้วก็พยายามตัดมันนะครับออกจากตัวหมูกรอบนั่นเองนะครับ ซึ่งใน 1 วันก็จะมีบางครั้งนะครับที่ต้นมากินนอกนะครับนอกคอนโดแบบนี้นะครับ ก็จะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อถึงห้องนะครับ ต้นอยากกินนะครับ ตอนนี้อยากกินกล้วยปิ้งนะครับ ก็เลยเอากล้วยน้ำว้าที่เอามาจากบ้านเนี่ยใส่ลงในหม้อทอดนะครับ อันนี้เป็นของโปรดของต้นที่สุดนะครับ แล้วก็ระหว่างรอกล้วยก็ กินแอปเปิลนะครับ1ลูกนะครับ แล้วก็ทำงานไปด้วยนั่นเอง เสร็จแล้วนะครับกล้วยปิ้งนะครับเป็นไงเหมือนที่ซื้อตามร้านเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ต้นไม่ได้กินหมดนะบอกก่อนต้นกินแค่2ลูกนะครับ พอหายอยากพอนะครับ ที่เหลือก็เก็บไว้นะครับ กินในวันต่อๆไปนั่นเอง
โอเคครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนกลางคืนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลุยมื้อสุดท้ายกันนะครับ ซึ่งมื้อสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวต้นจะทำเป็น low carb นะ เพราะวันนี้เป็นวัน rest day นะครับ เป็นวัน ที่ต้นเนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ เล่น mobility การเคลื่อนตัวอะไรนิดหน่อยนะครับ ก็จะกินเป็น low carb ซึ่งเมนูที่จะทำวันนี้นะครับ ก็จะเป็น อกไก่นะครับ อกไก่ผัดกับผักโขมนะครับ ผัดไข่นะครับ ก็เป็นเมนูที่ต้นชอบตอนนี้ แล้วก็ low carb โปรตีนสูงนั่นเองนะครับ ซึ่งมาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีอันนี้อย่างแรกเป็นผักโขมแช่แข็งนะครับ ซึ่งเราสามารถหาซื้อได้ที่แมคโครนะครับ แล้วก็ อกไก่ประมาณ 200 กรัมนะครับ แล้วก็ไข่นะครับ 2 ฟองนะครับ โอเค มาทำกันเลยนะครับ ทำง่ายมากนะเมนูนี้
Young Apollo with the wave.
นี่ก็เป็นมื้อสุดท้ายนะครับของต้นนะครับ เป็นไข่นะครับผัดอกไก่แล้วก็อะไรวะ <laughs> ไก่ก็จะเป็นไก่นะครับผัดไข่แล้วก็ผักโขมนะครับซึ่งผักโขมถ้าคุณทุกคนสังเกตมันจะเยอะมากเพราะว่าต้นต้องการ volume อาหารให้เยอะแล้วก็อิ่มได้นานนั่นเองแล้วก็ low carb มากๆแล้วก็จบด้วยสับปะรดนะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นิดนึงว่าต้นจะปอกเป็นนะครับต้นคิดว่าผู้ชายหลายคนน่าจะปอกไม่ได้นะครับก็ฝึกฝนมานะครับแล้วก็ทำจนได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับมื้อสุดท้ายวันนี้ต้นจะไม่ได้กินเยอะถ้าทุกคนสังเกตนะจะอยู่ที่ประมาณ 1,700-1,800 แคลนะครับประมาณนี้ไม่เยอะเลยนะครับก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะสำหรับใครที่ มีปัญหานะเกี่ยวกับการกินอาหารแล้วชอบกินหลุดหรือใครที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มกินคลีนหรือว่าจะคุมอาหารยังไงนะครับหรือจะกินแบบไหนเพื่อให้สร้างกล้ามเนื้อหรือลดไขมันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ตอบโจทย์เนาะแล้วก็ได้ไอเดียลองไปปรับใช้กันดูนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนเวลาที่ต้นอัพคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจการออกกำลังกายแนว Calisthenics นะครับสามารถสมัครเข้ามาได้ที่ TLK Intermediate Membership นะครับเป็นระบบสมาชิกพิเศษที่ต้นเนี่ยทำขึ้นมาให้ทุกคนสามารถที่จะ follow along นะครับเปิดทำตามได้เลยตามเลเวลเลยไม่ว่าคุณจะเป็น beginner หรือว่าเป็นระดับกลางๆนะครับหรือว่าเก่งแล้วก็สามารถมาฝึกพร้อมกันไปได้เลยนะครับซึ่งคนก็สมัครเข้ามาเยอะแล้วก็เล่นกันค่อนข้างสนุกเลยนะครับก็หวังว่าจะได้เจอกันนะครับสำหรับ Intermediate Membership นั่นเองนะครับก็เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้านั่นเองนะครับวันนี้ต้นต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ